ทักทายสวัสดีแล้วกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อบทสุขสุข,ขนเนาะมาเจอกันอีพีที่ซองพี่น้องเยกับพี่น้องบองเพื่อนกนับนาจะสิเลิกเวียกเลิกงานแล้วพี่น้อง <ut> อ่าเพราะว่าเพื่อนว่าอีกสมงหนึ่งนี่กับบ่หอดอกสมงหนึ่งเดี๋ยวสิไปถ่ายเบ่งบรรยากาศเป็นจังไดพี่น้องอ่าทางอยู่ทางอ่าสาวบ,บ้านและว่าสนุมบ้านเพื่อนมีความสมัครเชียนไดแน่พี่น้อง ไปไปหาเพื่อนและอยู่ในเพื่อนในลายคนพี่อนออกไปไปอืมกะเพิ่นเลือกไว้เพื่อนออกมือหนึ่ายังอยู่ที่สวนน้องบองที่เก่าเพื่อนออกไปเออเต้ออ้ ผู้ชายแบกเอลีพี่น้องเลยสบายดีเด้ออ่าแบกกาแฟอ่าบาตูนจะได้แบกซอย,ยอยู่บ่เด้เนะาะกาแฟใหญ่กูบาตูนอีกสอบกาแฟโอ้ข้าวสีพากันเมื่อแล,ล้วพี่น้องเอ้ยคนเก็บกระยังคนแบกกระแบกอ่าคนเมื่อกระเมื่อ คนเก็บกับยังเก็บคนเมื่อกัเอออบกเมื่อปลาทอะไหนบ่เมือม่อบนะ่เมื่อเนาะอ่าจากโมงเหลือกเวียวกไหนี่ยส,ส,สามมงไปสาหานี่ก็สามมงไปสิบห้าะนะี่ยังสิบนาทีเอ้าสูส้ๆยังสิบนาทีทอืมพูด เพิ่นจัดแบ่งเพื่นเอาเลยย่ามเลือกเวียกยังสิเพิ่นจัดแบ่งผู้หญิงเนี่ยมันยังเก็บผู้ชายเนี่ยมันคนกาแฟคนก็สอบกาแฟจัดแบ่งคักอยู่เพื่อนเอายิ้มยังวะยิ้มยังนี่แก่เก็บเก็บไป เอนะไปพี่น้องไปเบิ่งทางพุ่นอีกพี่น้องสุดลายแต่ผู้หญิงมาแล้วเก็บไหวเนาะหมากแหงพี่น้องเลยหมากมันแห้งมันเหี่ยวมันแห้งกันเลยพาเธอใส่เบิ่งเบ่งเบ่งมันน้อย มากมันน้อยมันโมยญ่ปันใดอ่าปูนต่างปูนผูสไลผู้ไลในปูสไลเนผู้ที่คนเพื่อนของไอ้คนกาแฟคนกระสอบเฮ้ยนี่กระสอบกาแฟอ่านี่เต็มแลยเนี่ยนี่มัทันเต็มบ่ สำไดมันจึงเอินมาเต็มอีกอีกคู่หน,น,นึ่งบนหนักบ่ได้ปลานี่โอ้แ,แข่งแหงขนาดสรอมซริมเอารักเลยมันเป็นเต็มโพลบ่นี่พี่น้องเนี่ยโปรไซในผู้ที่แบกบ เพื่อิงเนี่านี้น้องบองเห็ดเองเลยสับเองเลย <c oughs> เดี๋ยวจากน้อยบาทหนวิจพาไปเบิงอยู่ในรถมันมีชักซอบผนด้ชักซอบในหนึ่งหมื่นมือนี่ได้บบได้ลอ,อยสอบอืมจะไปเบิงก็จะได้อยู่ลอยสอบเนาะ ไพดเต็มได้บ่ห้าสิบโลเนี่ยได้บ่ห้าสิบโลแต่ว่าเบิร์กาแฟเนย์สิบบ่มีน้ำหนักกาแฟเนี่ย์บ่หอดอกห้าสิบสบาดีเดอร์ ไปล่อ <laughs> ล่อเ,เอาอยัางนีกฮะเราให้นามกิน,น,กนไปีไปน้องน้องบอลคนเละอันให้นามกินทางสนุมบาทเพอนอ่อา่นกระสีเต็มแล้วเดีด๋ยวจะน้อยสิพาไปนับเบิรงอยู่ในรถมันมีจกัจกรซ่อบเนด่ด้มือนเนี่ย พี่นอ้องเอ้เจอกันอีกแล้ว <c oughs> <c oughs> จัง่วงเลิกเวียวกนะสมองสามสิบ <c oughs> เอาคือวันได้ยินอยังผู้เมื่อกี้วัน สามวงสาว้ากันไปมันมันมีน้ำหนักกาแฟไ่ตามเบิง้งน้ำหนักมันน้ำหนักน้อยหนักบบายล่เนาบแบบนี้พี่น้องเอ้พามาเบิ้งสาวลาวใต้เก็บกาแฟอืมจะนอนว่าถ่ายจะน้องบองก็เห็นจะน้องบองเลยเลยสิ พามาเบึงอึดอึดคนน้องบองอีกอึดบ่คือเอิ้นว่าอึดบ่เจ้าเป็นอึดคนน้องบองบ่เอื้อยเออเขียนว่าอึดอ่านี่อยู่นี่ตัวตึงตัวตึงเก็บอยู่นี่ตัวตึงได้จักคุแล้วมื้อนี้ยฮกคุป้าท้อวายว่า หกคู่พัดเพื่น้องเลยแม่น้องวองเก็บได้หกคู่พูดทรายในยจะแบกเมื่อจะไปเห็นแจงบันไดพี่น้องเลยอยู่ในป่าในดงแบบเหน็บมืดอ่าอู้พัดโตขนันนี้เก็บเองแบกเองเมื่อเองเลยเนาะอันนี้อะไรเป็นซอมกันแล้วบ่เนี่ยล<ฮ>่ไล่ซอมนึงแล้วนะฮันเนาะ อันนี้เป็นโลโอ้เม่ก์กำลันกินเป็นโลวะอ,อ่าสนุมแทนลูกผู้ใดเลยลูกเจ้าฮะไพมันซืนน้อไพวัน,นเอออ่าของแม่แล่แล่ของแม่มแมยังไม่ทันได้แล่แแลอืมของแม่แห้งหนนลายเนาะลายเห็นอยู่ เก็บบูมือจักเชื้ออ่ายือนน้องกระเดยก็แห้งมากอีกหน,หน่อยเดียวคือบ่ให้น้องกระเดยเลยเก็บยอ,อย่หันตัวยูนเหือนยงเหล่าหันบ่แม่นเราเก็บเอาเลยบ่แม่นคือให้เราเก็บหละก่ะบัดแล้วก็เกมือ่อติดไทติดไทเราเเออโอ้แม่เพื่อนนึ่งเลยโอแม่เพื่นเก็บบ่จ้างแม่อืมจางแม่เพื่อนดีแล้วนั่น,ม,นมันจึงไปบ่ไกลอ่าเด้อเด้ออาขอบใจขอบใจ ไปไปเนาะไปต่อทางอื่นอีกอพูดเนี่ยนกระแสใดสอบหนึ่งเลยไปเนาะเลยอ่าเสือเลิกเวียกแล้วเสือเลิกแล้วเสือเลิกแล้วเด้อยังอีกกันห้านาทีโอ้ดีอกดีใจเนาะเพิ่ห้านาที จังโมงเลยเวียกบ่าสามโมงครึ่องอา่ายังยังยังเจ็ดนาทีเนี่ยเลิกแล้วปรบโต๊ดีใจแล้วเนาะะได้เลิกเวียกนเนาะอ่าะได้มือหาผู้เบานัดนัดผู้เบากินตำสมบาสันบ้าอา่าคนเก่าประจักไหวเนาะ เบื้งเมื่อกี้นี่น้อยหนึ่งวันนี้ทีนนเต็มขุเลยนี่นะครับอ้าวยังหกนาทียังหกนาทียังหกนาทีไปพี่นอ้องเลยนี่แหละวิธีการเก็บกาแฟอ,อยู่ในบ้านนี่ก็เป็นการดีสาบ,บานเพิ่นมีเกินว่าทางพ่อบ้านนั่นแหละได้จัดการจัดสรรให้ลูกทีม ให้มีความสมเคียบางบ้า,บาแต่เวกเล็กเวกหน่อยเวกใหญ่ไวเลยนะั่นึ่งบ่หมดพี่หน่อยเลยเป็นเก็บไว้พี่หน่อยอเลยแต่ผู้หญิงเก็บผู้ชายเนี่ยคนพี่หน่อยเลยมันก็คักอยูนอ่นั่นยนี่ พูนิงกกสบายในะจากน้อยโอ้ยแล้วแล้วอันนดียทมแล้วแล้ยในจักคู่มือเนี่ยไม่ได้หูเลยแต่เศร้าได้ไม่ได้นาคิดว่าจากจัคู่จะได้จักคู่ขืดเบิงขืดเบิงได้บอสสัมหาคู่หกคู่กูฮันอีก ฟาตแปดกัวอีกแปดขูอนะ่อันสั่มแปดเนาะรวมกับวันนี้พอแปดแล้ววันที่แล้วอะไรแปดอ๋อแปดขู่ไวเนาะอเออการสมมุติไปหับจางเนาะไปหับจางเก็บกาแฟเพิ่นติดปิ่นโลได้แปดขู่ในีประมาณจากพันประมาณจากแสนบ่เคยบ่บยบืมแสดงว่า<อ><อ>นี่มีกาแฟเราเองบ่เคยไปเก็บของคนอื่น มันของเราเองก็มีหลายบุมีเวลาจะไปหับจางของคนอื่นดีนเยี่ยมเยี่ยมอืม <c oughs> ยังโอ้ <c oughs> ได้จะคู่ว้าะบ้าฮะสิบไปบป้าทั้งพุนแปดทั้งนี้สิบโอย้ยสิบไป คูเอ้ยคูโอ้ตัวน,นั้นใหญ่คู่ใหญ่เนี่คู่น้อยแม่และวอันนี้คูนน่น,น้นอยคือกันสมมติว่าสิบปายคู่อย่งนี้กันแปบจ้างไว้แบบติดเป็นกิโลเนี่ประมาณไปจากจากแสนโอ้โหเบ่บบเคยไปว่าไปแต่เสียแต่ว่าอยู่ในแบบเทศไ่เจไม่ได้เจ,เจกาแฟเราเคยไปเก็บของคนอื่นเก็บของตัวเองลายกลราบ่ปกติบ่นนคเคยไปบ่ อืมอืเอาเอาขอบใจจะทานพูนีอีกสะซาดีเด้อได้จะคู่มมือหนิเจ็ดคู่อ่าเจ็ดคู่นี่การแพ็ปจ้างไปเป็นกิโลเนี่ยประมาณใดเท่าไรเนี่ยเจ้ามาเคยทำจากบอกเคยบอกบอกเคยอีกเลยปีนี้แค่เคยกินกับเพย์โอ้เจ้าคนทางใดเจ้าโอ้อยู่กระลิมอยู่บ้านใดกระลิมบ้านแกงกุ้ย Kênh cuối này tăng nơi tang tân ninh vào. đi. mương. Ờ, dù, lươn... dù lươn mày lên. Ban kì kìm kìm. Mao kìm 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 này <laughs> โอ้คนบ้านห่างเนี่ยหูมัดเราบรรยูบานบอ่อลอว่าอยู่ใส่ห่านคันยูบานแห้งหูคนใดล่ะ,ะบอกซื้อผัววอแมนโอ้ยตเเายแล้วจังสีในคันเห็นรถเพลระวางทางเนีออย่ยบ่ซอยเด้บ่หูเด,ด้บ่หูแบบเป็นผัวเจ้าเด้อ่าอ้าว บาเป็นยังมาบอกมาเป็นยังบางทีว่าผัวเจ้ากับผัวเฮาเป็นเออบางทีว่าผัวเจ้ากับเฮาเนี่ยเป็นมูก,กันกับมี่ไปเออน้นองภาษาอีกไปนอ้องไอ้อ่าเอายังโซนนาทีเสร็จเลิกเมื่อแล้วยงังยังต่ออีกต่ออีกเพิ่มอีกเพิ่มห้านาทีเด้เอเก็บเวลานอกอ่าเก็บเวลานอกมาหนึ่ เออเก็บเวลานอกก็มีฮ <c oughs> ะสมมติว่าได้ไหกคุสมมติว่าเราคันแบบว่าเก็บกิโลเนี่ยได้ทายเป็นเงินประมาณบเขาแันโลสามพันกด้สมีสมมติว่าได้แปดคุเนปลายเสนปลายโอ้ได้ลายะอืย คือพวกข้านี้ก้าสีเตาห่มกันสอท้งคนสีสีกินำกันเลยเมื่อเมื่อบานกินตำส้มแนวคิดดีมีเงื่นงใจไ้เลยเออคันได้พ่อการจ่ายให้จะคงหนึ่งไม่ยากหรอกอ่า่าในสนุบานเพลนหลังจากที่หมดเวลามันเพิ่นเพิ่นเพิ่นกำหนดเวลาพี่อน้องเลยตอนเช้าจากจากแต่แแต่จากโมงตอนเช้าเป็นมงสมศนมงูนหาส สเสร็จตรงตรง,ง,งเลยแปดเก้าสิบเป็ดเอ่อสี่สัปโมงเฮ็ดเวี้ยแปดสัปโมงเนาะนอืมสแสดงว่านี่มันเฮ็ดนอกสัปโมงแล้วเนี่ยอืมเลยแต่เอาโล,โล่ไกลลๆคือโอทีพี่น้องเลยอันนี้เฮ็ดเวียกโอที OT. เอาโล่ทางสนุมบ้านเพื่อนเราไปรุ่นอยู่ในบ้านนั่นแหละเพื่อนไปเก็บรวมกันเลยเพื่อนว่า่าอาเพื่อได้จ่ายให้ผู้สาวได้กินจะน้อย กินตำสมอยู่บ้านมาแล้วห้ผู้สาวเอ่อมใไ้ผู้สาวนะกินดุๆเนาะอ่าไปพี่นองเ้ยสิพาไปเบิงพอกันอยู่หันเขาเปิดไม่คือตัระัจัยเหืมนี่อะไรก็ตอนไอ้ลงอันนั้นนี่เขาหันสังตำสมเห็นบ่าเห็นอืมไอเคยให้เด้ถ้วยหนึ่งเขาเบาเขาบ่กิน ถวยอืมแดยนนะยัดเออโอ้ยสิบยัดอีกอย่างเดี้นมาท่านั้นเน่เออาติอย่างน้นอ,นอนบ่มีดอกยอย่าเบื่อดอกบ่มีอ่มามัต้องญาตหุู้จักกัน,นย่งสิาญตญญิอ่าหุ่นจักรในวัสิญญญานนยานได้ญญญแล้วบ่มีแต่ญญญอของอื้นที่มีอของอายได้หันได้ แต่ยินเสียงแวบ,บๆเพื่นอน <c oughs> ้องเอ้ยดูยินเสียงแวบ,บๆแน่นเพราะถงานมาอ่าเพราะว่าเมื่อกี้นี่เพื่อน้องเอ้ยเมื่อกี้นี่เบาเบาเตียงแล้วก็เบาโกู้ไม่รู้ว่าเพิ่นมาน้ำกันหรือเปล่าแต่ว่าเห็นเบาเตียงเพิ่นเสร็จมาว่าอยู่เฮือนบอน้องเพิ่นว่าบาอยู่เฮือนบอน้องเพดี๋ยวบาวตูนก็ตอบว่าอยู่สวนอยู่สวนหนองบองอ่าเบาโก้ก็ถามมาอยู่ไซ เออบ่าวตูนก็ไปอยู่สวนน้องบังอเออจะนอนสิเขามาหาด้วยพี่สันด้วยด้วยพี่สันอ่าโอ้ยกะเราทาทางเบาเตียงหรือว่าเบาโกงกำลังเข้ามาพี่น้องเลยขอโทษไปพี่น้องเลยไปไปเบิ่งว่าน้องบังเป็นได้จากสอบมาเนี่ยทางสนุบบานเป็นเก็บเป็นได้จากสอบมาเนี่ยพี่น้องเลยไปเบิ่งนำกันเลยอ่าแล้วกับางเถื่อทีมงานเข้ามาพี่น้อง แต่บนแน่ใจเพราะว่าบูรายละเอียดพี่น้องอจากเพื่นสิเข้ามาจากบอ่อ่าเพราะว่ามันค่ำเลยี่แต่เพื่นเข้ามากะดีอ่าแต่เพ,พื่นเขาเขามากับ่เป็นยังพี่น้องอะยรอ่าน้องบองอยู่นี่ตามหามาดนอ่าตามหามาดนเนะาะตีแทะก็อยู่นี่อ่าให้แบกซอยอบ่เอ้ามาแบกไปใส่หน่อยไปรถเลยบ่บ่ตืติมใส่บ่ อยนอ้าวสิแบกให้ไม่เคยแบกพี่น้องเลยเดี๋ยวมาตุนสิแบกจักเสดไก่เลยบอเนี่ยอีกชุดซอ,อ,อสอประธานได้แบกเนี่ยแต่ซอบเดียวเนี่ยอ้าวเจ้าเจ้าแบกเลยเจ้าแบกแล้วโอ้เดียวนี้เนาะแบกจะเสรอันนี้เด็กของผู้ใดอันนี้เป็นปก็บอ่เป็นปกกิโล ตัวนมเวลานอกจะิบเอาดูแต่ว่าเขาแบกให้อยู่ที่อ่าดีแล้วฉันแบบขึ้นนั่นนี่เด็กมันก็แบกเองบ่แบกเองอ่าไปไปเมื่อเด้อสิเมื่อเลยบอลเดี่ยวมองบอกเลยว่างไปย่งเนายังเนาะยังสิเก็บโลอีก Qua tìm lượt sai lầm mà tìm lượt bạch chắc chắc này lượt bà chắc Lừa vào. Lừa vào. Lừa vào. มองมาชวอันนี้ใส่นี่เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซนับก่อนจากสอบเบโอเคผลงานมือนสวสอบพีอน้องเลยเอเนะแต่ว่ากาแฟบ่มีน้ำหนักพีอน้องเลยนได้สวสอบรวมกับวันนี้แต่ว่าสดสอบเบิ้งเบงหนึ่งสองสามสหห เจ็ดแปดเก้าสิบอ็สิบสองสิบพี่น้องเอ้ยเนี่บทธรรมดาสิบสองสบอ่บไะสิเมื่อเลยบ้านเออไปไปหน้ามุ่สงแงเสรมันก็ไดต่นนี่เด้ เอาไปลครัไปจิม huh. ต like um. like ัวโอเคไปน้องบองบ่น้ําบ่มือน้ําบ่แล้วสิขี่รถจักรน้ําอ้ายแล้วสิขี่รถตัวละเด้อเออเมื่อเมื่อค่อยเด้อน้บองว่าอ่12สอบพี่น้องประมาณทันคายเลยาฟน้ําหนักซ่ํานี้ ประมาณ6 7ล้านน้ำหนักสำนีได้ละหกเจ็ดล้านหกเจ็ดล้านเอ้อยน้องบองมาธรรมดาไปมาไปสิบซองสอบเพื่อน้อง,งเอ้ยมึดมึดมือแล้วว่าน้งว่องเนี่ยสิบซองสอบเนี่ยโอ้แ,แต่สิบซองสอบตามที่ปตูนเคยเห็นนี่คันแบบ ระดับระดับซนุ่มไปเก็บนะก่ยไก่ได้สานีเขาดได้เลยคันซนุ่มากาแฟแบบกาแฟดกแน่งามแน่ได้ไก่บางบางบางคนบางคนเขาได้เนี่ยขันสนับสนับสาบานมาเก็บเนี่สิเขาได้เป็นสามสิบซอกคนไปเลยสามสิบสี่สิบก็มีแบบคันกาแฟงามอันนี้ได้แต่สิบสองซอกกัยังดีพี่น้องเอ้ ต่ดูแลถุงป้วนอู้เนี่เป็นเทลเต้าตั้งเต้าอือันนี้เก็บกิโลป่ะเนี่ยเป็นพาณาสนุมอันนี้สนุมสบายดีเด้อนะสนุมเด้อบม่ได้ยินป่ะอาาสนุมบ้านเป็นว่าจะเอาโล่พอได้ตึมบัดอ่าเอาก็สิเป็นยังให้เพิ่นเก็บตอนมีโอกาสเนาะอย่ามเช่นได้คำในได้มืดเด้อการเิ่นเก็บเอาพี่น้องเอ้ย นาะอโอเคพี่น้องเอ้ยรอถ้าทีมงานเข้ามาบ่ฮู้ว่าทีมงานสิเข้ามาหรือบ่อ่าแต่เบิ่งตัวจริงน่เบิ่งสิโทรหาก่อนเอาน้องวงจับเบิ่งสิโทรหาบาโกก่อนเ่สิเข้ามาบ่แล้วสิถามว่าเพิ่นสิเข้ามากับไผกับเบาเตียงบ่หรือว่ากับไผ ກະນ້ອງເຂີ້ດອງທາງໃດຕິດຢູ່ບ່າໂກສົນນະບົດສປຈີນບ່າກສົາຍທຫມາັສາຍດບ່ານຈເພິນເຮັຫຍັງ หัวหับสายพี่น้องเอ้ประธานโก้เนี่ยงากและติดต่อหาประธานโกน้นกนพพโเ,นเนี่ยเพิ่นคาเบียกบ่อแล้วเพิ่นไทยกิบอยู่เพิ่นภาพหสายโอเคไปจะไปใส่ต่อบัตรเนี่ยไปคุมคนงานบ้ออ่าสีเาเ่เป่เซ็ไปสันโอเคพี่น้องเลยเนาะอ่าท่าน้องบ้องเพิ่นกนแะแป๊ๆๆป๊ปม จะหน่อยว่าบ่ได้ถักทายบ่ได้ลมกันจักหน่อยนึงเอาบาดรนี่เอ้ยเพื่อน้องกันเนาะแน่เป็นจะได้เมื่อยบ่เมื่อยเมื่อยเมื่อยแต่กักคุมแน่และในสาบานเพิ่นมาเก็บเด้ออ่าเลี้ยงใจเงินเี๋จะหน่อยจ่ายเลยบ่แล้วเป็นอะไรคายละจ่ายเลยนังนังนะอืม ได้สิบสองสอบปนนไปนองเลยมืดมืดสาบานมาเก็บได้สิบสองสอบจำนวนคนกน็ประมาณสักสี่คนนะเนาะอ่ะสาสักสี่คนสักสิบสองสอบสี่สหส่งหกส่งสองคนค่ะประมาณคนละเอ้สองคนต่อสอบพี่น,น้องเลยเมันเก็บกาแฟมันคเคล่ยราะว่ากาแฟมันเก็บเลือกเด้พี่น,น้องบันได้เก็บหูดเก็บเลือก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 แต่มันสุกก็เลือกบันได้ไวเด้แต่ก็คันกาแฟงามกาแฟเตะตั้มสมนิสมนิ พันได้ไว้อันนี้กาแฟแบบมันยังแนวเนี้มันเก็บยากพี่อน้องเนาะ <ừ. S 1> <laughs> ทีมงานมาสิเขามาแต่บ่เห็นเขามานี่็สิเบิ่งพระมาณเรเตียง,ยงนมมันเ็จมาเก็บ่าอยู่ไซแสดงว่าเพิ่นมาหอดทาแตงแล้วเพี่อนอ้องเ้ยเรเตียง่นมอทาแตงแล้วอ,อันนี้ยังสี <c oughs> เก็บต่อบ่ยเก็บต่อแล้วก็ ค,คุมคนงาน <c oughs> เป็นหนะัวหน้าแล้ววันนี้เป็นน้องเลยน้องบองเป็นหัวหน้างานและบ้านนี้เพิ่นได้จากจากสบานเพิ่นมาเก็บบทุนแตจ้างคนเก็บประกันคนหนึ่งอยู่เหือน <c oughs> ตอนนี้เ <c oughs> ดี๋ยวจะน้อยเมื่อบทุนสิ <c oughs> นม<า>ือจ้างดีคือกันเพราะว่าน้องกะหาคนมาเก็บอยู่แต่ว่าหาบ่ได้ดอันนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาสอ่าถือโอกาสนี้เลยให้เพิ่นเก็บเพิ่นเก็บได้สำได้กะเอา โอ,โอเคเพีนน่น้องเนาะการสำหรับคลิปนี้มาตูนการสิ่คอจบคลิปพัฒน์เนกอนเนาะการผลงานของน้องบองหรือว่าผลงานของชาวบ้าน,าานเพื่อนได้เก็บในหนึ่งมือมือนี้สิบสองสอบพี่อนเอาเลยหลดุดมือแล้วเพราะว่าผูา้นั้นผู้ที่ขับมือเนี่ยมัอยากได้เนาะเงินเพิ่มเนาะโด <laughs> ้ขับ<ด>มือเลยมือบ้้านไวแล้วผู้ที่ยั่งนี่มันเก็บแบบเกินมาเก็บ เอากิโลเอากิโลเอากิโลน้องพูดพูด,พ,ดพูดที่เอากิโลนี่คือน้งองบองสิจ้างต่อโรล่าสามพันกีบพูดที่เมื่อแล้วเมื่อกี้นี่มันมาตอนนั้นมันเพิ่นม,มาเก็บของโซนุม่มโดยอี๋ยวน้องนะ,ประ,ป,ระประมาณแทงสั้นโอเคพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้บอลตูนก็จะขอจบคลิจพิธีก่อนแต่ว่าติดตามเบื้องลิปต่อไปพี่น้องนะถ้าบอลตูนเห็นยังแน่ก็จะลืมฝากติดตามตอนต่อไปสำหรับอีพีนี้น้องบองแล้วกับบอลตูนขอกล่าวคำว่า สบาย <Yeah. S 1> ดีเด้อบาตรทุนกับบังเทียงยังจะอยู่นี่แหละจะอัพเดตเบิ่งว่าซาบานทยังเก็บอยู่นี่เพิ่นจะได้เท่าใดกันบาตรทุนบริกายังแต่เบิ่งแล้วนี่ยคือสิคัมแล้วเนี่ยเพราะว่าบาตรทุนกัได้จ้างคนเพิ่นเก็บอยู่บ้านนั่นแหละแได้เมื่อเบิ่งคนเก็บอยู่บ้านแบบแได้เมื่อติดให้เพิ่นนะซั้นซะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องบายบาย